สร้างบ้านหลังน้อยๆ งบประหยัด เฮ็ดเองคนเดียวค่ะ เฮ็ดเอาไว้อยู่ท่งไฮ่ท่งนา เอาไว้ถ้าพักผ่อนเนาะจ้าทุกคน ก็ตามที่ปุ๋ยได้สัญญาไว้จากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดประตูให้มันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นอกจากเฮ็ดประตูแล้วเนาะจ้า เฮาก็มีอีกกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ ที่จะต้องเฮ็ดมื้อนี้ มื้อนี้ปุ๋ยก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนามาฝากทุกคนให้ได้มากที่สุดเด้อจ้า คลิปนี้อาจจะบ่ได้พาไปสร้างบ้านแบบโดยตรงเหมือนที่ทุกคนอยากจะเห็นนะคะ แต่ปุ๋ยก็พยายามเก็บบรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนา แล้วก็เถียงนาน้อยมาฝากทุกคนให้ได้มากที่สุดเนาะค่ะ มื้อนี้คิดบ่ออกเลยค่ะว่าจะเล่าอีหยังให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวค่ะ กว่าจะพากย์เสียงได้จบคลิปนี้ก็ว่าแม่นใช้เวลาเป็นชั่วโมงคือกันค่ะทุกคน มื้อนี้ก่อนที่จะไปเถียงนาน้อยเฮาเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะเอาต้นบักหุ่งนะคะ แล้วก็ต้นบักพริกเนาะค่ะ พวกต้นกะเพรา ผักอีตู่ ผักอีตู่ไทยนะคะ เอาไปปลูกอยู่คูสระเฮานำค่ะ ก็เลยว่าจะหยิบเอาพวกต้นดอกไม้ที่ปุ๋ยเพาะกล้าไว้เนาะค่ะ เอาไปปลูกนำนะคะ ที่ปุ๋ยเพาะกล้าไว้ก็จะเป็นดอกบานชื่นเนาะค่ะ แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ มีคนแนะนำให้ปุ๋ยเอาดอกทานตะวันมาปลูกเนาะจ้า แล้วก็พวกดอกคุณนายตื่นสายจั่งซี้เนาะค่ะ ปุ๋ยก็กำลังจะหาพันธุ์มาปลูกอยู่คือกันนะคะ ที่จริงดอกทานตะวันปุ๋ยก็สั่งมาเพาะกล้าคือกันค่ะ แต่ว่าค่ะ ลองเพาะกล้าเบิ่งแล้วบ่งอกนะคะทุกคน สงสัยสิได้หาซื้อมาใหม่ พอปุ๋ยมาฮอดเถียงนาน้อยเนาะจ้า ก็จะมาตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะไปเฮ็ดประตูให้มันเสร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ประตูรอบที่แล้วเนาะค่ะ ก็เฮ็ดเกือบแล้วเนาะค่ะ เหลืออีกแค่ 5% แค่นั้นเองนะคะ จึงจะเสร็จเนาะค่ะ ก็เลยจะมาตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดเพิ่มเติมค่ะทุกคน ไม้ไผ่ที่ปุ๋ยมีอยู่ตอนนี้ก็คือแบบว่าลำแก่ๆนี่เบิดแล้วเนาะจ้า เหลือตั้งแต่ลำอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ปุ๋ยก็ยังคิดหนักอยู่จ้าว่าถ้าหากว่าปุ๋ยต่อระเบียงออกไปทางด้านหลังเนาะจ้า ปุ๋ยสิเอาไม้ไสเฮ็ดเป็นปูพื้นจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าเฮาใช้ไม้อัดบ่ได้เด้ค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาที่แบบว่าฝนสาดมาเนาะค่ะ ก็คือต้องโดนระเบียงแท้แน่นอนเลย หรือว่าก็อาจจะมีอีกหนึ่งวิธีเนาะค่ะ เฮาอาจจะใช้เป็นไม้อัดปูไปนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็ใช้เสื่อน้ำมันมาปูทับอีกเทื่อหนึ่งบ่จ้าทุกคน จะสามารถแบบว่ากันฝนได้บ่ เพราะว่าเวลาที่ไม้อัดถืกน้ำเนาะค่ะ มันก็จะผุเร็วนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเฮาเอาเสื่อน้ำมันมาปูทับไปเนาะค่ะ น้ำก็บ่สามารถซึมลงไปหาไม้อัดได้จั่งซี้นะค่ะ ที่เห็นแวบๆอยู่ทางด้านหลังของปุ๋ยนั่นก็คือคุณยายเด้อจ้า คุณยายเพิ่นก็ได้มาขุดขอบคูสระเนาะค่ะ เพื่อที่จะปลูกบักพริกคือกันนะคะ ตั้งใจว่าสิเฮ็ดหม่องนี้ให้มันเป็นพื้นที่ส่วนโตเนาะค่ะ บ่มีทางหรอกนะคะ ที่จะเป็นส่วนโตค่ะ บ่ว่าลูกสิไปอยู่ไสแม่ก็ไปอยู่นำค่ะ บัดลางมื้อยามกลางเว็นเนาะจ้า คุณยายเพิ่นก็มานอนเว็นอยู่นี่คือกันเด้ค่ะทุกคน ประตูบ้านของปุ๋ยเนาะจ้า อาจจะบ่ได้มั่นคงนะคะ แต่ว่าก็พอกันนั่นกันนี่ได้เนาะค่ะ กันคนนี่ล่ะตกเถียงนาจั่งซี้นะ ปุ๋ยก็มีความคิดอยู่เด้อจ้าว่าถ้าหากว่าจะเฮ็ดให้มันมิดชิดอีหลีเนาะค่ะ ในใจของปุ๋ยน่ะบ่อยากให้ยุงเข้าได้ บ่อยากให้แมลงเข้าได้จั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าพอตั้งแต่ค่ำมาเฮาเปิดไฟจั่งซี้เนาะจ้า พวกแมลงนี่ก็บินมาเต็มเลยนะคะ ปุ๋ยอาจจะหาเป็นพวกแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด หรือว่าหาเป็นแบบอิหยังก็ได้ค่ะ ที่มันสามารถที่จะมาเฮ็ดเป็นผนังได้เนาะค่ะ เอามาแปะเข้าไปด้านในของไม้ไผ่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ปุ๋ยก็อาจจะใส่เป็นเสื่อลำแพนเนาะจ้า แปะเข้าไปด้านในก็ได้คือกันนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพประตูของปุ๋ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สีของไม้ไผ่เนาะค่ะ ปุ๋ยว่ามันสวยดีนะคะ บ่ว่าจะเป็นไม้ไผ่แห้งหรือว่าไม้ไผ่ดิบสีเขียวๆแบบนี้เนาะค่ะ มีฮอดกลอนล็อกประตูพุ้นเด้สองอันพุ้นจ้า ข้างบนกับข้างล่าง เดี๋ยวปุ๋ยจะลองเอาผนังด้านหลังออกเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยบ่ทันได้ยึดติดแบบว่าแน่นหนานะคะ ปุ๋ยแค่เอาตอกมัดไว้ซื่อๆเนาะค่ะ ป้องกันบักหล้าไอดีเฮานี่ล่ะตกสระน้ำนะคะ พอเปิดผนังออกค่ะทุกคน ลมโชยมาเย็นมากๆเลยนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ปุ๋ยตัดสินใจได้แล้วค่ะ ว่าปุ๋ยควรที่จะเฮ็ดระเบียงด้านหลังนะคะ ด้านหลังบรรยากาศก็ดีบ่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าเฮามีสระน้ำเนาะค่ะ แล้วปุ๋ยก็เอาปลานิลมาปล่อยไว้นะคะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ปุ๋ยก็คงจะยังบ่ทันได้เฮ็ดเด้อจ้า ระเบียงด้านหลังนี่นะคะ กำลังคิดอยู่ค่ะ กำลังใช้ความคิดอยู่นะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี เฮาสิใช้ไม้จากไส หรือว่าปุ๋ยจะเฮ็ดเป็นคล้ายๆม้านั่งบ่ค่ะทุกคน ยกสูงขึ้นมาจากพื้นด้านล่างเนาะค่ะ แล้วก็จากพื้นภายในห้องนำ เดี๋ยวให้ปุ๋ยลองคิดแล้วก็วางแผนดีๆเบิ่งซะก่อนเด้อจ้า ว่าเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิพอเป็นไปได้ เถียงนาน้อยเฮาบรรยากาศยามมื้อแลงถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ร่มรื่นเนาะค่ะ ก็คือแบบว่าตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงนี่นะคะ เฮาสามารถอยู่เถียงนาน้อยหลังนี้ได้ตลอดเลยค่ะ จนฮอดค่ำพุ้นละ คุณยายเพิ่นก็จะมาขุดหลุมไว้เนาะจ้า ปลูกบักพริกนะคะ เคลียร์พื้นที่เนาะจ้า ปุ๋ยก็เอาต้นบักฮุ่งต้นอันนี้มาปลูกคือกันนะคะทุกคน ตั้งใจว่าจะเฮ็ดให้มันเป็นเถียงนาหลังหนึ่งที่มีผักสวนครัวเก็บกินได้ตลอดพุ้นละค่ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันนะคะ ว่าจะใหญ่บ่เนาะค่ะ เพราะว่าขี้ดินมันอยู่สูงนะคะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างจะแห้งค่ะ บ้านปุ๋ยนี่เอิ้นได้ว่าแห้งแล้งแฮงบักอย่างคักนะคะ ฝนบ่ตกมานี่หลายมื้อแฮงแล้วค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยก็ไปค้นหาพวกเศษไม้ที่เหลือใช้เนาะจ้า ตั้งใจว่าจะมาไว้เฮ็ดเสานี่ล่ะ ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะว่าจะเพียงพอหรือบ่นะคะ คุณยายเพิ่นจะตัดต้นบักหว้าต้นนี้จ้า เพิ่นว่าจักสิเก็บไว้เฮ็ดหยังมันฮก เพิ่นว่าเนาะจ้า ปุ๋ยก็ว่าจักสิตัดลงเฮ็ดหยังเสียดายนะคะ ทุกมื้อนี้เนาะจ้า โหยหาต้นไม้แฮงบักอย่างคักนะคะ หม่องใดมีต้นไม้หม่องหั้นก็คือฮ่มร่มรื่นดีเนาะจ้า แต่ว่าหม่องใดที่มีต้นไม้หม่องหั้นก็บ่สามารถที่จะปลูกผักปลูกหญ้ากินได้คือกันนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะดูดเอาน้ำเอาสารอาหารไปเบิดเนาะค่ะ ดินบริเวณขอบคูสาของเฮาจากเดิมที่มันแห้งอยู่แล้วเนาะค่ะ ต้นไม้พวกนี้ก็จะดูดไปกินเบิดนะคะ ยังมีอีกอยู่ประมาณสองต้นค่ะที่จะต้องตัดถิ่ม ยามบ่ายๆแดดอ่อนๆแบบนี้เนาะจ้า ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของไผของมันนะคะ บ่ค่อยมีไผได้อยู่นิ่งเลยค่ะ มีตั้งแต่ปุ๋ยนี่ละสำบายที่สุดแล้วนะคะ กับบักหล้าไอดีเฮาเนาะจ้า พอดีย่างไปแบกไม้หว่างหั้นนะคะ เห็นว่ามันปาขอนเนาะค่ะทุกคน จักสิว่าจั่งใดนะคะ น้ำบกจนเบิดแล้วค่ะ ฝนบ่ตกเลยนะคะ ข้าวก็เริ่มเป็นเพลี้ย ใบก็เริ่มแดงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยชวนบักหล้าไอดีเฮามาเอาปลาข่อนนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่บักหล้าเฮาจะได้จับปลานะคะ ทุกคน ทั้งอยากจับกะทั้งย้านกะปานนั้นเนาะจ้า ด้วยความที่ว่าบ่เคยนะคะ
นี่ได้แล้ว
เออ จับเลยลูก
เท้าติดเลย
เออ
ตัวใหญ่นี่ไม่ดีเลยนะ
โอ้ย เก่งจัง
ว้าย แล้วก็เหยียบซะเลย เอามาอยู่ตรงเท้าหนู
เออ ก็จับมาเลยลูก จับเลย
จับให้หน่อย ตัวนี้นี่มันดื้อ
มันดื้อ ทำไมปลาดื้อจังเลยนะ เนี่ย เออ
แม่หนูจับเลยสักตัวเดียว มีแต่ตัว
บักหล้าเฮาว่าปลามันดื้อว่าซั่นเนาะจ้า จับบ่ได้ว่าซั่นนะคะ ทุกคน มื้อเช้านี้คุณยายเพิ่นก็มาเอาแล้วเด้อจ้ารอบหนึ่งนะคะ ก็พอตั้งแต่ได้หมกนี่ล่ะจ้า คุณยายก็ไปขังใส่น้ำไว้แล้วนะคะ เฮาก็มาเอาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำบกเบิดแล้วเรียบร้อย
สวัสดีครับ วันนี้เวลาที่สิมาจับปลาข่อนครับ
ปลาข่อนมีปลาหยัง
ได้ซ้ำนี่แหละครับ
โอ้ ไหนไหนดูสิ ว้าว
มีปลาข่อนหมดเลย
เฮ้ย
มีอีกไหมอ่ะ
หาดูสิ ตรงเท้าไอดีเอาหมดยัง
ยัง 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 มีอีกตัวนึง
นี่แหละค่ะทุกคน บรรยากาศธรรมชาติเนาะค่ะ อยู่ตามท่งไฮ่ท่งนา เฮาก็หากินตามท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ได้ปลาข่อนนะคะ ก็คงจะได้กินปลาข่อนนี่ล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าๆ แล้วเนาะค่ะทุกคน ว่าจะกลับไปเฮ็ดเถียงนาน้อยต่อก็คือสิบ่ทันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอีตาเว็นค่อยลงต่ำแล้วนะคะ อีกจักหน่อยก็สิใกล้ฮอดเวลานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าปุ๋ยเอาเบี้ยบักหุ่งไปไว้ขอบคูสาพุ้นค่ะ บ่ทันได้ปลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะเอาปลาไปไว้ก่อนเนาะค่ะ เสร็จแล้วจั่งสิไปปลูกบักหุ่ง คุณตาบอกว่าไอดีคือหมานแท้ คุณตาว่าเนาะจ้า ได้ปลามาแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ บักหล้าเฮาก็จะล้างไม้ล้างมือเนาะค่ะ ครัวของเฮาเกี่ยวหญ้าด้านหลังออกเนาะจ้า โล่งสำบายตาบักอย่างคักเลยจ้า ยังด้านหลังห้องน้ำนี่ละ บ่ทันได้เกี่ยวอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อใดเฮาว่างๆ อารมณ์ดีๆ เฮาก็จะมาเกี่ยวออกค่ะ เอาไปไว้ให้งัวกิน ก็จะเอาปลาล้างขี้ตมออกซะก่อนเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะเทปลาใส่ถุงแพขะแยงไว้นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีหมู่อันเก่าของมันอยู่ค่ะ คุณยายเพิ่นไปหามามื้อเช้านี่ละ ปีนี้ปลานาปุ๋ยบ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาได้สูบปลาสระนั่นเองนะคะ ปลาข่อก็เลยบ่หลายเนาะค่ะ ที่ได้ในมื้อนี้ส่วนมากแล้วก็จะเป็นลูกปลาข่อเนาะค่ะทุกคน หรือว่าปลาลูกคอกนั่นละ พอปลาข่อในสระน้ำเฮาบ่หลายเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยได้เอาปลานิลมาปล่อยไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เฮาได้กินปลาเนาะค่ะ ในช่วงหน้าแล้งนั่นเองนะคะ ปลาลูกคอกแบบนี้เอาไปหมกก็คือสิแซ่บเนาะค่ะทุกคน แต่ว่าปุ๋ยน่ะบ่ค่อยมักกินปานใดดอกนะคะ แต่คุณตาคุณยายเพิ่นก็คงจะมักอยู่ พอเอาปลาไปล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ย่างกลับมาก็คือตะเว็นเริ่มตกดินแล้วค่ะทุกคน จักหน่อยก็สิมืดเด้นี่ ปุ๋ยก็เลยจะฟ้าวขุดหลุมก่อนค่ะ ปลูกบักหุ่งนะคะ หญ้าคาก็หลายหลายดอกค่ะ ก็จะพยายามขุดเอาฮากหญ้าคาออกให้ได้หลายที่สุดเนาะค่ะ อีกจักเดือนสองเดือนเนาะจ้า ก็หวังว่าพื้นที่หม่องนี้นะคะ จะเริ่มเปลี่ยนไปเนาะค่ะ เริ่มมีผักสวนครัวให้เฮาได้เก็บนะคะ ปุ๋ยก็จะพยายามทยอยปลูกไปมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะค่ะ มื้อละอย่างสองอย่างก็ยังดีนะคะ อันที่จริงแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยจะบ่ปลูกก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าอยู่เถียงนาหลังพุ้นเนาะจ้า เฮาก็ปลูกไว้แล้วนะคะ พอได้กินได้อยู่อยู่ค่ะ แต่ว่าปุ๋ยก็อยากจะเฮ็ดให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ว่าการที่คนคนหนึ่งนะคะ จะมาสร้างบ้านอยู่ท่งไฮ่ท่งนาโดยที่บ่ทันได้มีอิหยังเลยจั่งซี้เนาะจ้า มันสิใช้ระยะเวลาได้ดนปานใดนะคะ การที่เฮาเฮ็ดสร้างขึ้นมาด้วยตัวของเฮาเองคนเดียวเนาะจ้า โดยที่พื้นที่หม่องนี้บ่ทันได้มีอิหยังเลยนะคะ หนำซ้ำดินก็มีตั้งแต่หญ้าคาแบบนี้เนาะค่ะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะคะ ว่าที่ปุ๋ยปลูกไว้นั่นเนาะจ้า มันสิใหญ่ออกหน่วยออกผลให้เฮาได้เก็บกินบ่เนาะจ้า ก็เอิ้นได้ว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเนาะค่ะ ที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ ที่อยากจะลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งนะคะ ทุกคน ปุ๋ยจะบอกเลยนะคะ ว่าแม่นเฮาเป็นผู้หญิงเนาะจ้า ก็บ่มีอิหยังที่มันยากเกินความสามารถของเฮา ถ้าหากว่าเฮาตั้งใจ กระท่อมน้อยหลังนี้ปุ๋ยเริ่มต้นจากทุนน้อยนะคะ ทุกคน บ่มีทุนเลยก็ว่าได้เนาะค่ะ มีตั้งแต่ค้อนกับมีดแล้วก็เลื่อยนะคะ แล้วก็เหล็กตะปูแค่นั้นล่ะจ้า พอมีเงินก็เริ่มทยอยซื้อนู่นนี่นั่นเอามาใส่เนาะค่ะ หลังคาแหน่ พื้นปูแหน่เนาะจ้า งบ 2,000 ก็สามารถเฮ็ดได้อยู่เด้ เถียงนาหลังหนึ่งเนาะจ้า ห้องก็บ่แม่นห้องน้อยๆนะคะ สำหรับที่จะอยู่นี่ 2 เมตร 50 ก็สามารถอยู่ได้สบายเลย ยังบ่รวมระเบียงด้านหน้ากับด้านหลังเนาะค่ะ แล้วก็เฮาก็มีพื้นที่ขอบๆอีกนะคะ สามารถเฮ็ดประโยชน์ได้หลากหลายเลยล่ะ ถึงแม้ว่าสิเป็นบ้านหลังน้อยๆ บ่เลิศบ่หรูเนาะค่ะ ขอแค่ใจเฮามีความสุขนะคะ บ้านหลังนี้ก็ส่ำปราสาทพุ้นเด้ ปุ๋ยว่า ความสุขของคนเฮาก็บ่คือกันเนาะจ้า บางคนก็มีความสุขที่ได้ไปเที่ยวไปเลาะในเมืองนะคะ แต่สำหรับความสุขของปุ๋ยแล้วเนาะจ้า ก็คือการได้อยู่ท่งไฮ่ท่งนาแบบนี้นะคะ นี่ยังคิดหนักอยู่เลยค่ะ ว่าสิไปกรุงเทพฯช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ ปุ๋ยสิไปอยู่ได้จักมื้อนะคะ ปุ๋ยคงจะต้องคิดฮอดเถียงนาน้อยหลังนี้มากๆแน่ๆเลย ก่อนที่จะไปเนาะจ้า ก็คงต้องหาถ่ายคลิปไว้นะคะ เอาตุนไว้เนาะค่ะ ย้านไปหลายมื้อแล้วบ่มีคลิปลงนะคะ ตอนนี้ตะเว็นตกดินไปแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ใกล้สิมืดแล้วเด้ บาดนี้ต้องเร่งมือแล้วค่ะ ปุ๋ยก็เอาผักอีตู่มาต้นหนึ่งเนาะจ้า ผักอีตู่ไทยต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นผักกะเพราต้นหนึ่งค่ะ บักหุ่งสองต้นนะคะ เอามาปลูกพอได้แนวเนาะค่ะ พวกผักอีตู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่เถียงนาเฮามีอยู่แล้วค่ะ มานี่ก็บัดเทื่อเนาะจ้า เฮาได้มาถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวนะคะ เฮาจั่งสิบ่ต้องย่างกลับไปเถียงนาหลังนั้น บรรยากาศยามมื้อแลงจ้า มื้อนี้เป็นบรรยากาศแบบเงียบๆนะคะ เขียดก็บ่ค่อยฮ้องเนาะจ้า ไปๆ มาๆ ปุ๋ยก็บ่ได้นึ่งฮอดข้าว บ่ได้เฮ็ดฮอดแนวกินค่ะ กินนำคุณยายหลายมื้อแล้วเด้นี่ มื้อนี้คุณยายเฮ็ดแกงปลาลูกคอกใส่บักบวบเนาะจ้า ตอนนี้เฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ส่งกลิ่นหอมๆ นะคะทุกคน ก็มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ